สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่หนูนะคะพี่น้อง แม่หนูเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักอยู่ว่าซั่นว่า แล้วก็ฝันแปลกนำค่ะพี่น้อง เพิ่นฝันจังใดเฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี
บ่ได้มาหากัน
จ้ะ
ตะโดนแล้ว มาเอาตะตองหวดเนาะ
ต่างคนก็ต่างยากเนาะ
อืม อืม กะ คันสิมาดูหลายสิลงดูหลายกะย้านเพิ่นว่าคือหลายตัวแท้พันสิว่าไปจั่งซี้แหม
เออคือตัวหลายแท้ว่าติ
ก็เลยมา ก็เลยมาสองเที่ยกับโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ
จ้ะ
เจ้าให้ไว้ตัวใดก็ข้อยก็ลืมข้าวเดะแต่ต้นงวดก็เดะ
ลืมแล้วเดะ เปิดเบิ่งกันน่ะ
ลืมคือกันแม่นบ่
แม่นค่ะ ลืม แต่ว่ารู้แต่ว่าฝัน
<laughs> เปิดหาก่อนพี่น้อง <laughs> เออ เปิดหาก่อน
เปิดหาก่อนเด้อ
ยากนำคนไข้คนป่วย ข้อยก็บ่ค่อยออกหาคลิปดอก นี่
อืม
ตัวเก่าของบักหลาบอกตัวนี้ เจ็ดสี่
อันน่ะ สมน้ำหน้าเจ้าของอยู่บ่ซื้อเลขืลาว
อ ม เออ ออกเลขลาวซ้ำ
ออกแล้ว แม่นออกแล้ว เลขลาว
อืม ตานายแท้ พี่น้อง
ออกเจ็ดสี่ เหลืออยู่เลขไทยเรานั่นล่ะ
ออกเจ็ดสี่ตรงๆเลยบ่
จ้ะ เจ็ดสี่ตรงตรงเลย
อืม
ออกเลขประเทศลาว เราว่า เราก็บอกเพิ่นอยู่เดะล่ะว่าหาคักปรับเข้าเนาะ
กะแม่นอยู่หอยให้หาค่ากับกับข้าว
แม่น
เลขของแม่หนูมันมักจะไปค่ากับข้าว
แม่น
ต่างประเทศส่วนมากเนาะ
แม่น
มันจะไปแบบนั้น
มันไปเทิงอันบนเทิงล่างเลยเดะพี่น้องมื้อนั้น
ติ
แม่นค่ะ
มันมันวันที่เท่าใดที่มันไป
มันตรงกับวันจันทร์หรือวันพุธนี่ล่ะ สิบพร้อม
อ๋อ สิบมันก็ออกไปแล้วบ่
มันออก อั่น ศูนย์ศูนย์มันก็ออก
อ๋อ
เจ็ดสี่มันก็ออก
อืม เอาอย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้อง
<chuckles>
อ่า อย่าลืม
บัดนี้ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วล่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งอีกมื้ออื่นนี่วันศุกร์เนาะอืม
จ้ะ งวดนี้ก็ฝันอีก
อืม งวดประจำ
จ้ะ
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดโค้งสุดท้ายเนาะบัดนี้
ฝันว่าแม่ใหญ่เฒ่ากับพ่อใหญ่กลับคืนมาว่าซั้นว่า
อ้าว
แม่ใหญ่เฒ่าก็นอนอยู่
อืม
นอนอยู่คือบ่ตายนี่ล่ะ อั่น นอนนอนแล้วแล้วเพิ่นว่า อั่น ผัวกับเมียนั่นว่า เฒ่า เฒ่าว่าซั้นว่า เฒ่า สามเที่ย เอ้า เฒ่าอยู่ไสคือบ่มีผู้ใดแม่ใหญ่ว่าซั้น
อืม
งวกไปเพิ่นดำอึมซึมอยู่ นั่นเด้พ่อใหญ่สูว่าซั้น บาดนี้เพิ่นเลยส่งเพิ่นนั่นแหว่งเดะบาดนี้ เหลียวเห็นนำเพิ่นแล้ว
อืม
เพิ่นเลยว่าหล้าหล้าพะนะว่า ไปบอกเขาเฮ็ดบังสุกุลหาพ่อแหน่เด้อว่าซั้น
อ๋อ เพิ่นอยากได้บังสกุลตัวนี้
แม่นส่งพ่อแหว่งหมดแล้วแหม ชุดครูพ่อแหม เพิ่นว่าจั่งซี้
อ้าว แม่หนู โอ้
เพิ่นว่ามันแหว่ง เหลียวไปก็แหว่งอีหลีบาดนี้
อื
กางเกงเพิ่นแหว่ง
อๆขนาด ขนาดเพิ่นตายแต่โดนแล้วแม่นบ่
จ้ะกางเกงเพิ่นก็แหว่งไปเดะบาดนี้
อืม
ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นกลับคืนมาส้งแหว่ง มันก็สิบ่เป็น
เออ เพิ่นบ่ไปไสตั่วหนิเนาะ
เนาะ
อืม
จั่งว่ามันเป็นกางเกงแหว่ง กางเกงแหว่ง ขา ขาขาดไป มะย่อมมะแย่มไปแล้ว
อืม
เสื้อผ้านั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นเลยอยากได้ใหม่
ฝันเห็นคนตาย
แม่น ตายแต่โดนแล้วล่ะ
พ่อใหญ่ แต่โดนแล้ววันเถาะผู้นี้
เพิ่นก็ตายอยู่ที่นี่ล่ะ แปลงนี้ล่ะ
อ้าวติ เพิ่นตายอยู่ที่แปลงนี้
จ้ะ แม่นค่ะ
เพิ่นบ่ไปไสแล้วคันว่าจั่งซั้น พ่อใหญ่ผู้นี้เป็น เป็น เป็นพ่อใหญ่แท้หรือว่าจั่งใดคะ
เป็นพ่อลุง เขาเจ้าเอิ้นพ่อลุง
เอิ้นพ่อลุงแม่นบ่
ในนามที่อยู่นี่ก็เลยได้เอิ้นเพิ่นพ่อใหญ่
เป็นพี่อ้ายแม่เจ้า
แม่จ้ะ
ว่าจั่งซี้ติ
แม่น เพิ่นเป็นพี่อ้ายแม่
อืม
เขาเจ้าเอิ้นพ่อลุง
แต่บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยแม่นบ่
บ่
เราก็สิมาฝันเห็น
โดนคักแล้วบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยนี่ หัวแต่ฝันเห็น
ก็ได ก็ได้ยินแม่เขียวว่ามันตายแต่โดนแล้วเดะเนาะ
แม่น เพิ่นกลับคืนมาว่าซั้นว่า
อืม
ดีดีอยู่ล่ะคนนั่นน่ะ
อืม
คือคนบ่ตายล่ะแต่ว่าเหลียวไปเป็นดำอึมครึม เพิ่นย่างกลับคืนมาสามเที่ย เที่ยที่สามจั่งเห็นเพิ่น
อืม
ก็เลยว่า เอ้า บ่แม่นเลขสิเป็นเลขตัวเก่าบ่
หือ
เลขเป็นเลขตัวเก่ารึแม่นว่าคนตายกลับคืน
อายุเพิ่นเท่าใดคะ
อายุ อั่น ของ อั่น
ของพ่อใหญ่น่ะ
ผู้ อั่น พ่อใหญ่นั่นบ่แม่นตอนนั้นบ่แม่นได้เจ็ดสิบกว่าปีบ่รึ เจ็ดสิบแปด
อืม
เจ็ดสิบแปดปี ของผู้ อั่น เมียเพิ่นนี่จั่งค่อยได้แปดสิบกว่า ผู้เมียนี่ว่าแม่นได้แปดสิบสี่แปดสิบห้านี่ล่ะ ผู้เมียเดะนี่
หือบ่แม่นเดะ
แม่นบ่
ตอนนั้นได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเดะ
แม่นบ่ อั่น เจ็ดสิบหกแม่นแม่อยู่นี่เดะ
โอ้ติโอ้
จ้า
เจ็ดสิบ อ่า
แปดสิบเจ็ดว่าจั่งซี้ก็สิคืออยู่เดะ
โอ้ติ
แม่น เพราะว่าของผู้อยู่นี่จั่งค่อยแม่นเจ็ดสิบหก
แม่นบ่ โอ้ อืม แต่ของพ่อ อั่น ผู้ตายนั่น คิดว่าประมาณเท่าใด
สิประมาณตอนนั้นเจ็ดสิบกว่าปีน่ะ
อืม
ตอนนั้นเดะของเพิ่น
เอ้ยแต่ว่าเราก็บ่รู้จักแท้เนาะ
แม่น แต่ว่าเพิ่นน่ะเจ็ดสิบกว่าตอนนั้นเพิ่นหมดน่ะ
อืม
ของมะลางแม่ใหญ่นี่จั่งค่อยอยู่ได้โดนอยู่เดะ
อืม
ซั่วว่าเลาสิหมดตามกันไป
อืม แต่ว่าแม่ใหญ่ผู้เมียนี่เท่าใด
แปดสิบสี่แปดสิบห้านี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ แปดสิบห้านี่ล่ะไป
อืม เอา เอาอายุเมียเพิ่นเนาะ
จ้ะ
แปดสิบห้า หรือว่าแม่หนูจะตีแบบใดหั้น
เอาของเพิ่นแปดเจ็ด
ของพ่อใหญ่แปดเจ็ด
เอาของเพิ่นนั่นมันสิกลับแหม
แปด
มันสิเจ็ดแปด เพราะว่าเขาเจ้าอยู่เทิงผัวเทิงเมีย
ของ
เลยเอาแปดเจ็ด
ติ ผู้หนึ่งแปดเจ็ด
อืม
แปดเจ็ด
แม่น
ผู้หนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แม่น
พ่อใหญ่นั่นสิตายเจ็ดแปดแม่นบ่
แม่นแม่น เจ็ดสิบกว่าปี
แต่ว่าผู้แม่ใหญ่นี่อาจจะเป็นแปดสิบเจ็ด
แม่น เพราะว่าแม่อยู่นี่นั่นเจ็ดสิบหก
ยาย อันนี้ตา
แม่น
อืม อายุตา
ตอนหมดเดะ ตอนเสีย ที่จริงแล้วเขาเจ้าก็สิ ป่านนี้เขาเจ้าก็สิหลายปีแล้วเนาะ
เออตอนเฮาก็ตอนเอาตอนที่เพิ่นเสียนั่นล่ะ
จ้า ตอนเขาเจ้าเสียเดะนั่น
แปดสิบห้านี่บ่แม่นแม่นบ่
บ่ บ่แม่น
อืม แปดสิบห้าบ่แม่นพี่น้อง ข้อยเขียนแล้วคือมันสิออกตัวนี้ซะ
เออ เอา เอาไว้แหน่ เพราะว่าเขาเจ้าคืนมาแหม
ข้อยฆ่าแล้วเนาะ
อืม ซั้นแหล้ว
<laughs> ฆ่าก็ซ้ำบ่เป็นหยังให้เพิ่นเอา เอาเพิ่นมักเพิ่นก็เอาทันล่ะคำเฮาเว้านั่นน่ะ
จ้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นตายแล้วแล้วเพิ่นคืนมาซั้นเดะ เพิ่นย่างอยู่สามเที่ยพู้น
ยายผัวกับเมียนั่นบ่นี่
แม่น
เออ
ยายอยู่เรือนนี่เพิ่นได้เจ็ดสิบหก
อืม
เพราะว่า
เห็นยายอยู่เรือนนำบ่นี่
อั่น บ่ บ่เห็น
ติ
แม่น บ่เห็นเห็นแต่
แต่เห็นแต่ตากับยายสองคนนี่
แม่น นอนเลย ผู้เมียเพิ่นนั่นก็นอนแต่ว่าผู้ผัวเพิ่นย่างเข้ามาสามเทื่อ
อืม อืม
เพิ่นอยากได้บังสุกุล
อืม
ก็เลยบอกว่าสิให้อยู่ ให้ถูกเลขซะก่อนเด้อใหญ่ว่าซั้นว่า
อา เออ
ขอพรเพิ่นนั่นล่ะ
ผีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
แม่น แม่น
มาให้โชคตั่วคันว่าจั่งซั้น
จ้า
แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขบอกหยัง
บ่ บัดนี้มื้อคืนนี่ฝันอีกเดะ
อืม
บัดนี้มื้อคืนนี่ก็ฝันอีก ฝันว่าเพิ่นให้ไป อั่น ปลูกบักอึ ปลูกบักอึบักแตงพะนะว่า หน่วยมนลงครึ่งนิ่งคิงอยู่บักอึบักแตงอิหยังพ่อใหญ่คือจั่งบ่ขี้ร้ายคักแท้ เอ้า บักอึแล้งเนาะพะนะ
เราคือบ่เอาศูนย์ใส่คนตาย
หะ
เราคือบ่เอาศูนย์ใส่
เอา เอาแหม เอาใส่แหม
มันต้องเอาศูนย์ใส่เดะ ศูนย์แปดเจ็ด
อืม
เออ เจ้าว่าบ่ เจ้าเห็นบัก อ่า
อึ
อืออีกมันก็เป็นศูนย์เดะแม่นบ่หั้นน่ะ
แม่น แม่น บักอึมนลึงครึงลึงคิงอยู่
อืม
อยู่นาทุ่งเก่าเพิ่นนั่นล่ะ อือ อยู่นาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม ศูนย์แปดเจ็ดเด้อพี่น้องบาดนี้เอาศูนย์ใส่นำอยู่
อืม นาหกนี่ นาหกเดะ
หน้าเป็นหก
นา แม่น สิเอาหกศูนย์เดะล่ะ
เอาหกศูนย์นำแม่นบ่
ที่เว้าเรื่องว่าบักอึแม่น นาหกเดะอยู่นาทุ่งเก่าเพิ่นแหม
อืม อันแยกแยะให้แต่แปดศูนย์น่ะนี่
อืม
บาดนี้หน้าก็เลยสิตีเอาเป็น
นาเป็นหก
หกศูนย์
แม่น
หกศูนย์ อันนี้ตีเอาเด้อพี่น้อง
เออ นา เพราะว่ามันอยู่ มีแต่บักอึ
อืม
มีแต่บักอึ ปลูกบักอึขี้ร้ายขี้ร้ายบักอึแล้งพะนะ หน่วยมนหลงของแหลงแข็ง
หรือว่าผู้เฒ่าจะเป็นเก้าศูนย์นำ
จั่งว่านี่ล่ะ
หือ
กลับ
มันก็ต้องกลับหัวอยู่แล้ว
กลับโลดแม่ กลับไปซะจ้ะ
เนาะ
กลับไว้โลด
พี่น้องกลับหัวไว้นำ
อืม
เด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราบ่กลับให้นะ
อืม กลับหัว มันก็เป็นไปได้นะ
ค่ะ
อืม เอาแปดใส่เป็นแปด เอ้ย เอาอันศูนย์ใส่เป็น เป็นศูนย์แปดเจ็ดไปเป็นจั่งซี้
อืม
มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว มันบ่เป็นเลขหลายตัวดอกแค่กลับกั่นซื่อ
บ กลับซื่อซื่อกลับให้ซื่อซื่อ
แล้วก็แปลกที่ว่าอายุเพิ่นน่ะ
แม่น
ตัวเดียวกันแต่ว่ามันกลับกัน หรือมันจะมาตัวนี้อีหลี แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ผู้หนึ่งแปด ผู้หนึ่งแปดสิบกว่า ผู้หนึ่งเจ็ดสิบกว่า
อืม อืม เพิ่นก็เคยมาให้โชคเนาะคุณยายนี่ก็เลยมากับตา
อืม
อืม
ห่ามันเป็นแปดแปด
เพราะว่าเพิ่นเคยเพิ่นเพิ่นตายนี่เพิ่นอยู่นี่แม่นบ่
แม่น เพิ่นตายอยู่นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่นเพิ่น
อืม อืมเพิ่นเลยมาหาเจ้าตอนนี้
จั่งว่า
เพิ่นอยากได้บังสกุล เพิ่นผันบ่ไปหาลูกเพิ่นบัดนี้
บ่
ลูกเพิ่นว่าบ่ฝันเห็นจักเที่ยเนาะ
สิแม่นตั่ว
เพิ่นว่าแหมอืม เพิ่นมาซื้อจ้ะให้เจ้าซื้อให้ลูกๆหรือว่าอยากได้นำเจ้าก็
มัน
ก็ดีคือกันล่ะวะ
มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ก็แปลกอีหลีเดะบาดนี้พี่น้อง
อืม
อยู่ดีดีหลังคาเรือนดังเคิ้งลากกวดกวด
อื ม
บัดนี้พ่อใหญ่โต่ยนั่นแยงไฟเลยเดะ
อ
ลุกืขึ้นมาแยงไฟหาอีน้องมิ้นว่ายาย
ม อืม
ยาย
มีต้นกล้วยบ่
บ่ต้นกล้วยบ่มีหาหลังคาเรือนเลย
บ่มีเลยแม่นบ่
น้องมิ้นเลยว่ายาย
อ๋อเมื่อเพิ่นสิมาอีหลีหินี่
แม่นอิหยัง อั่น ดึงหลังคาเรือนคือสิหลุดนี่ บ่แม่นกกไม้ใหญ่ทับหลังคาเรือนติยายมันว่า
อา
มันบ่มีกกไม้ใหญ่ไสสิมาทับหลังคาเรือน
ก็ บ่มีแล้วหวานี่
คันบ่แม่นกก อั่น ดู่ของพ่อใหญ่คูจ่ายหักลงมา
เออ
ผู้ ผู้แม่ใหญ่ว่ากับหลานเดะนี่
เออ
บัดนี้ผู้พ่อใหญ่นั่นก็มาย่างแยงหาอ้อมเรือน
ก็บ่เห็น
บ่มีอิหยัง
อืม
ก็เลยว่าเอ้า
เพิ่นสิอยากได้นำเจ้าล่ะค่ะนะ
คันอยากได้อีหลีก็ให้ถูกเลขสามตัวเด้อว่าซั้นว่า
ให้ถูกเลขตั่วให้ออกเด้อนี่อายุอะ
อืม ให้เลขสามตัวเด้อพ่อใหญ่ว่าซั้นว่า
ให้ออกเด้อพ่อใหญ่อายุแม่ใหญ่พ่อใหญ่นี่
สิไปทำให้ดอกก็เว้าอยู่ว่าให้ลูกให้หืลานอย่าให้เป็นออดออดแอดแอดก็ว่า
อ ม อืม
มันหมดหลายแหมพี่น้อง หว่างหลานน้อยก็เลย
อืม อืม
หัวสุบหัวเสียบอยู่หาเงิน
อืม อ้าว ก็จะขอสรุปเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
ก็มีแค่นี้เนาะค่ะ
แม่น
แม่หนูก็ฝันเกี่ยวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เป็น เป็นพี่อ้ายแม่เนาะค่ะเนาะ
แม่นเป็นผู้เฒ่าล่ะผู้อยู่นี่ล่ะอืม
เป็นพี่อ้ายแม่เป็นผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นอยู่นี่
จ้ะ
เพิ่นตายไปแล้ว แต่ก็บ่ฝันเห็นจักเที่ยเพิ่นอยากได้บังสกุลนำเนาะค่ะเนาะ อ้าวเพิ่นก็บ่ให้ได้ให้ตัวเลข แต่ว่าหรือจะเป็นอายุเพิ่นนะคะเฮากับคร่าวๆอายุเพิ่นนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ คร่าวๆอายุของพ่อ ใหญ่เพิ่น
สี่ สี่มันสิออกตัวใดถ้าซี้ให้แหน่
ที่ตายอยู่เรือนหลังนี้นะคะ ก็คือแปดไอ้คุณยายนะคะ คุณยายเมียเพิ่นแปดเจ็ด คุณตาเจ็ดสิบแปดว่าซั่นว่ามันเป็นตัวเดียวกันค่ะพี่น้องแค่กลับกันซื่อๆเพิ่นมานำกันเทิงผัวเทิงเมียว่าซั่น แล้วก็เฮาก็เลยว่า คนตายก็เลยเอาศูนย์ใส่นะคะพี่น้อง เอาศูนย์ใส่ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ หรือจะเป็นศูนย์เจ็ดแปดก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แยกแยะให้อีกก็คือแปดศูนย์นะคะ แม่หนูว่าไปปลูกบักอืออยู่หน้าเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้ปลูกบักอืออยู่หน้าเพิ่นก็เลยว่าหน้าก็เป็นหกเพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นก็เลยเอาหกศูนย์ไว้นำค่ะพี่น้อง หกศูนย์ก็เลยกลับหัวให้เป็นเก้าศูนย์นะคะ มันก็เข้ากับว่าผู้เฒ่านะคะ พี่น้องผู้เฒ่าตายเป็นเก้า
หือ ไส
ก็เข้ากันที่เก้าศูนย์นะคะกะ
ไสถ้าซี้มาทางพี้
ขอให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโชคโชคหมานหมานกับแม่หนูในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบแปด นะคะ กะ ขอเป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูฝันแม่นแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กะโค้งสุดท้ายนะคะ แม่หนูกะฝัน ทรงจะดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องกะฝันว่าได้ปลูกบักอือเห็นบักอือม่นมองของแมงแข็งนำ เอาโชคโชคหมันหมานนำกันค่ะ คลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ
เอามาดู